สวัสดีครับเรื่องเด็ด7ยับกับช่องของ Hattrick Hero ในวันนี้เนี่ยขอนำเสนอเรื่องราวอดีตเด็กขี้แอ๊กสู่แข้งดาวยิงตัวความหวังของปีศาจแดงมาคัส แรชฟอร์ด ก่อนอื่นต้องขอ Happy Birthday กับมาคัส แรชฟอร์ดในวันนี้ครับเขาเนี่ยอายุครบ 23 ปีบริบูรณ์พอดิบพอดีในวันนี้โดยในฤดูกาลนี้แรชฟอร์ดคนนี้เนี่ยได้สร้างผลงานให้กับแฟนปีศาจแดงยิ้มกันจนแก้มปริครับจากผลงานล่าสุดเนี่ยในการยิงแฮตทริกในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแถมเป็นการยิงใส่อาร์เบไลป์ซิกจากฝูงบุนเดสลีกาของเยอรมันซะด้วยซ้ำนะครับแต่กว่าที่แรชฟอร์ดคนนี้เนี่ยจะมาถึงจุดนี้ได้เขาต้องถูกด่าทอตำหนิต่างๆนานามาเยอะแยะมากมายครับ ย้อนกลับไปครับแรชฟอร์ดคนนี้เนี่ยเคยโดนด่าว่าเป็นไอเด็กบ้ายิงขี้เลี้ยงจอมขี้แอ๊กนี่คือสิ่งที่เหล่าแฟนปีศาจแดงเนี่ยต่างบ่นและก็เบื่อกับการเล่นของดาวรุ่งที่มีชื่อว่ามาคัส แรชฟอร์ดคนนี้ซึ่งตัวเขาเองเนี่ยก็รู้ดีครับกับสิ่งที่แฟนบอลได้ตำหนิกับสิ่งที่เขานั้นดื้อรั้นแล้วก็หัวดื้อมากๆแต่อย่างว่าครับคนเราเนี่ยมันสามารถพัฒนากันได้เขานำคำดูถูกที่ค่อนขอดมาปรับปรุงและใช้เสียงวิจารณ์เป็นแรงผลักดันเขาค่อยดีขึ้นทีละนิดทีละนิดจนมีวุฒิภาวะที่เล่นฟุตบอลเป็นทีมมากยิ่งขึ้นรู้จักเล่นเพื่อทีมมากกว่าเดิมซึ่งแรชฟอร์ดถือเป็นสมบัติอันล้ำค่าของปีศาจแดงอย่างมากครับเพราะเขาคนนี้เนี่ยเข้ามาสู่อะคาเดมี่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตั้งแต่อายุ 8 ขวบซึ่งเขาก็พัฒนาฝีเท้าขึ้นมาเรื่อยๆและก็ได้ไต่ระดับในทีมเยาวชนขึ้นมาจนสุดท้ายฝีเท้าการจบสกอร์ที่สุดคมก็ไปเตะตาของนายใหญ่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในยุคนั้นอย่างหลุยส์ฟานกัลโดยฟานกัลครับได้ให้โอกาสแรชฟอร์ดลงสัมผัสสังเวียนพรีเมียร์ลีกเป็นครั้งแรกเมื่อ 21 พฤศจิกายนในปี 2015 ในเกมที่แมนยูเนี่ยเอาชนะวัตฟอร์ดไปได้ 2-1 รวมถึงเขาเองเนี่ยได้รับโอกาสการลงเตะฟุตบอลยุโรปอย่างยูฟ่ายูโรปาลีกในรอบ 32 ทีมสุดท้ายในเลกที่ 2 ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเป็นเกมที่แมนยูเนี่ยเอาชนะมิเทลแลนด์จากเดนมาร์กไปได้ 5-1 โดยเกมนั้นเนี่ยเหมือนกับทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นใจให้กับแรชฟอร์ดครับเขาเนี่ยถูกส่งลงสนามเป็นตัวจริงในเกมนั้นเพราะอองโตนี่มาร์เซียลได้รับอาการบาดเจ็บระหว่างการวอร์มร่างกายก่อนที่เกมจะลงเตะไม่กี่นาทีเท่านั้นและแรชฟอร์ดก็ไม่ทำให้ฟานกาลผิดหวังครับเขาทำคนเดียวถึง 2 ประตูในเกมนั้นซึ่งทำให้เขาเนี่ยทำลายสถิติเป็นนักเตะที่อายุน้อยที่สุดของปีศาจแดงที่ยิงประตูได้ในเวทียุโรปและก็เป็นการทำลายสถิติเดิมของจอร์จเบสที่เคยทำไว้ก่อนที่จะมาถูกเมสันกรีนวูดทำลายสถิตินี้ไปเมื่อปี 2019 ถึง 2020 ที่ผ่านมาซึ่งจากผลงานที่ยอดเยี่ยมของแรชฟอร์ดในตอนนั้นครับทำให้แฟนๆผีแดงเนี่ยรู้สึกหัวใจพองโตกับผลงานของเขาโดยในฤดูกาลนั้นเนี่ยเขาได้รับโอกาสการลงสนามไปถึง 18 เกมเลยทีเดียวในทุกรายการและกระทุ้งประตูไปได้ทั้งหมด 8 ประตู ซึ่งนับว่าเป็นตัวเลขที่ยอดเยี่ยมมากๆสำหรับดาวรุ่งอายุวัย 18 ปีเท่านั้น แต่แฟนๆ บางส่วนก็คิดเหมือนกันนะครับว่าจะซ้ำรอยของมาเคดาและก็เวลเบกกันหรือเปล่า ที่ดีขึ้นมาแป๊บเดียว แต่พอปีต่อๆมาเนี่ยก็เงียบหายเข้ากลีบเมฆ และพอมาถึงปีต่อมาครับแรชฟอร์ดเนี่ยก็ต้องเจอกับอุปสรรคครั้งยิ่งใหญ่ครับ ซึ่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยมีการเปลี่ยนตัวผู้จัดการทีมจากฟันกาวเป็นโชเซ่มูรินโญ่และก็ได้มีการเสริมนักเตะในแนวรุกระดับท็อปเข้ามามากมายครับสลาตัน อิบราฮิโมวิช เฮนริก มาคิทยาน และปอล ป็อกบา ซึ่งในฤดูกาลนี้เนี่ยเขาได้ขยับหมายเลขจาก 39 มาเป็นหมายเลข 19 แต่แฟนๆเนี่ยก็แอบคิดนะครับว่าแรชฟอร์ดคนนี้จะได้รับโอกาสการลงสนามไหมเมื่อมีดาวเตะใหม่ๆดังๆเข้ามาสู่ทีมแบบนี้ ซึ่งในช่วงแรกแรชฟอร์ดก็ไม่ได้รับโอกาสการลงสนามครับ เพราะว่าโชเซ่มูรินโญ่มองว่าเขาเด็กเกินไปที่จะมาแบกรับความกดดันทีมชุดใหญ่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจนกระทั่งในเกมที่ 3 ของฤดูกาล 2016 ถึง 2017 ครับมูรินโญ่ส่งแรชฟอร์ดลงเป็นตัวสำรองในช่วงท้ายเกม และเขาก็ไม่ทำให้มูรินโญ่คนนี้ผิดหวัง เขาสามารถทำประตูชัยได้ในช่วงท้ายเกมนาทีที่ 90+2 พาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคว้า 3 แต้มได้ในเกมนั้นได้สำเร็จ และหลังจากนั้นมูรินโญ่ก็เริ่มส่งแรชฟอร์ดคนนี้ลงสนามจนค่อยๆ กลายมาเป็นตัวหลัก โดยเขาครับได้รับโอกาสการลงสนามเป็นตัวจริงถึง 23 นัดจาก 30 เกมในฤดูกาลนั้น และก็ทำไปถึง 11 ประตู แล้วก็ยิงได้ในทุกรายการที่เขาลงสนามครับ ทั้งพรีเมียร์ลีก คาราบาวคัพ FA คัพ และก็ยูฟ่ายูโรปาลีก จนมีส่วนร่วมในการพาแมนยูนั้นคว้าแชมป์ได้ในปีนั้นทั้งคาราบาวคัพและก็ยูฟ่ายูโรปาลีก จากนั้นครับเขาก็เริ่มมั่นใจ และก็กลายเป็นตัวหลักของทีมอย่างเต็มตัว เขาร่วมประสานงานในฤดูกาลใหม่กับโรเมลู ลูกากู อองโตนี่ มาร์เซียล อเล็กซิส ซานเชสได้เป็นอย่างดี ในฤดูกาลต่อมาเนี่ยเขาลงไปถึง 26 นัดโดยการออกสตาร์ทเป็นตัวจริงทุกนัด และทำไปถึง 13 ประตูเลยทีเดียว โดยณเวลานั้นความมั่นใจของวัยรุ่นเฮอฮามอยคนนี้กำลังพุ่งพล่าน ความมั่นใจกำลังครุกรุ่น จนมาถึงปีต่อมาเขาเริ่มมั่นใจเกินไป เขาได้ขยับเข้ามาใส่หมายเลข 10 ของทีม ซึ่งมันทำให้เขาเนี่ยรู้สึกหยิ่งผยองทะนงตนมากยิ่งขึ้นว่าข้าคือจอมทัพของทีมข้าคือสุดยอดตัวจบสกอร์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในยุคนี้ทำให้แรชฟอร์ดคนเดิมค่อยๆจางหายไป เขาไม่เล่นเป็นทีม เอาแต่กระชากเลี้ยง แตะวิ่งใช้ความเร็ว และเสียบอลบ่อยครั้ง แถมจังหวะไม่น่ายิงก็ยิง ไกลระดับ 40 หลา แกก็จะยิงจนทำให้แฟนบอลนั้นเริ่มรู้สึกเบื่อหน่าย และเอื่อมระอาว่าเขาเป็นนักเตะขี้แอคที่เล่นคนเดียว คิดว่าตัวเองเก่งอะไรมากมายขนาดนั้นเลยเหรอ ถึงกล้าทำแบบนี้ อยากจะเป็นนิวโรนัลโดเหรอ โดยในปีนั้นเนี่ยเขาลงไปถึง 36 เกมในทุกรายการ แล้วก็ทำไปได้ 13 ประตู เท่ากับปีที่ผ่านมา แต่แล้วครับในปี 2019 ถึง 2020 ที่ผ่านมากับแรชฟอร์ดคนนี้ก็ทำให้กับแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นทึ่งในทัศนคติในการเล่นที่เปลี่ยนไปของเขา เขากลายเป็นตัวความหวังของทีมที่ทีมขาดไม่ได้ ซึ่งเขายิงประตูได้อย่างเป็นกอบเป็นกำและยิงได้อย่างต่อเนื่อง ถึงแม้ว่าจะเป็นการยิงจุดโทษซะเป็นส่วนใหญ่ แต่การที่มีแรชฟอร์ดอยู่ในสนามเนี่ยก็ทำให้แฟนผีอุ่นใจ แต่แล้วก็มีอุบัติเหตุทางฟุตบอลที่ไม่คาดคิดคาดฝันเกิดขึ้นครับ เมื่อมาคัส แรชฟอร์ดเนี่ยได้รับอาการบาดเจ็บบริเวณแผ่นหลังจนทำให้เขาเนี่ยต้องพักปิดเทอมยาวนานไปนับ 3-4 เดือนเลยทีเดียว จนทำให้ฤดูกาลนั้นเนี่ยเขาต้องหายหน้าหายตาไป ซึ่งจากการหายไปของแรชฟอร์ดคนนี้ก็ส่งผลกระทบต่อทีมอย่างมาก เพราะพอทีมขาดเขาไป ทีมก็มีปัญหาในเรื่องของการจบสกอร์ ก่อนที่จะมีช่วงเวลาที่ต้องหยุดพักเบรกกันไปอย่างยาวนาน กับไวรัสที่แพร่ระบาดอย่างหนัก และสุดท้ายครับพอฟุตบอลกลับมาเตะได้ตามปกติ เขาก็ได้รับโอกาสการลงสนาม แต่ก็ต้องใช้เวลาในการปรับจูนจังหวะในการที่จะร่วมเล่นกับเพื่อน รวมถึงยังมีอาการเสียวๆในบริเวณแผ่นหลังที่มีอาการบาดเจ็บที่ผ่านมาจนสุดท้ายครับเขาเนี่ยสามารถยิงไปทั้งหมด 22 ประตู จากการลงสนามทั้งสิ้น 39 นัดในทุกรายการ แล้วก็ช่วยพาปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจบที่ 3 และคว้าโควต้ากลับเตะยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอีกครั้งได้สำเร็จ โดยในช่วงที่ปิดฤดูกาลไปนั้นครับเขาได้ทำในสิ่งคุณงามความดีอย่างมาก โดยเขาเนี่ยได้ยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือเด็กๆ ที่ได้รับผลกระทบจากช่วงการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ด้วยการบริจาคอาหารให้ตามพื้นที่ต่างๆ ในแดนสหราชอาณาจักร พร้อมกับสนับสนุนให้มีการจัดตั้งหน่วยงาน ช่วยกระจายอาหารเพื่อเด็กๆ ตามโซนต่างๆทั่วทุกพื้นที่อีกด้วย และนั่นทำให้เขาเนี่ยได้รับคำชื่นชมมากมาย จนนำมาซึ่งการรับพระราชทานเครื่องอิสริยาภรณ์จักรวรรดิบริติชชั้น MBE ซึ่งก็คือ Member of the Most Excellent Order of the British Empire จากการทำงานช่วยเหลือเด็กผู้ด้อยโอกาสในสหราชอาณาจักรระหว่างการแพร่ระบาดของโคโรนาไวรัส โดยรายชื่อเกียรติยศของผู้ที่ได้รับพระราชทานเครื่องอิสริยาภรณ์จากพระราชินีอลิซาเบธประจำปี 2020 ก็มีชื่อของมาร์คัส แรชฟอร์ดคนนี้ได้รับรางวัลนี้ไปครองด้วยนะครับ โดยแรชฟอร์ดเนี่ยก็ได้รับคำชมอย่างมากกับสิ่งที่เขาได้ทำและก็ช่วยเหลือสังคมแบบนี้ และเขาก็กลับมาก้มหน้าก้มตาทำสิ่งที่ตัวเองรักต่อไป นั่นคือมาโฟกัสกับฟุตบอลนั่นเอง ในฤดูกาล 2020 ถึง 2021 นี้นะครับ ถึงแม้ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะออกสตาร์ทได้ไม่ดีหล่นไปถึงอันดับ 15 ของตารางณเวลานี้ แต่แรชฟอร์ดก็ยังทำประตูได้อย่างต่อเนื่องครับพรีเมียร์ลีกคาราบาวคัพรวมไปถึงยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเขายิงไปแล้ว 4 ประตูจาก 2 เกมที่ลงแข่งขันมา พร้อมกับสร้างสถิติเป็นผู้เล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคนแรกที่ทำแฮตทริกได้ในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกต่อจากโรบินฟานเพอร์ซี่ในปี 2014 รวมถึงยังเป็นนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคนแรกในรอบ 22 ปี ที่ลงเป็นตัวสำรองและทำแฮตทริกได้ต่อจากกุนซือคนปัจจุบันอย่างโอเล่กุนนาโซชาที่ทำได้เมื่อปี 1999 ในเกมที่แมนยูนั้นถล่มนอตติงแฮมฟอเรสต์ไปได้ 8-1 และในตอนนี้ครับแรชฟอร์ดคนนี้นำเป็นดาวซัลโวของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลนี้ไปแล้วลง 2 นัดทำไปแล้ว 4 ประตู และก็ต้องมาดูกันต่อไปครับว่าหนูน้อยแรชฟอร์ดคนนี้จะรักษาฟอร์มแบบนี้ได้นานขนาดไหนและเขาจะพัฒนาฝีเท้าต่อไปได้มากกว่านี้หรือเปล่าก็ต้องมารอดูกันต่อไปครับและนี่ก็เป็นเรื่องราวของอดีตเด็กขี้แอ๊กสู่แข้งดาวยิงตัวความหวังของปีศาจแดง Happy Birthday มาร์คัส แรชฟอร์ดเรื่องเด็ดเจ็ดยับวันนี้ลาไปก่อนคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์มาได้ Hattrick Hero สวัสดีครับ